สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบิ๊กไบค์ทั้งหลาย วันนี้ผมมารีวิวยาง ยี่ห้อดังระดับโลกครับ แต่อย่าพิสูจน์เหมือนผมนะ มันค่อนข้างอันตรายแก่ชีวิตของท่านมากๆเลยครับ ถึงว่าจะยี่ห้อดีมาแค่ไหนก็ตามแต่ อายุของยางเต็มที่แล้วก็ไม่เกิน 3-4 ปีครับต้องเปลี่ยน แต่ผมดันใช้ถึง 13 ปี ใช้จนมันแตกแล้วครับ โหดมากๆเลยนะครับ ยี่ห้อ Pirelli Diablo Super Corsa แต่ผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทยางครับ แต่อยากจะพิสูจน์เพราะผมเอามาประจำการกับรถบิ๊กไบค์คันแรกในชีวิตของผม คู่หนึ่ง10,000 กว่าบาทนะครับ ตั้งแต่ปี 08 ตอนนี้ปี 2021 แล้ว 13 ปี เราไปดูสภาพยางที่ผ่านการใช้งานมา ขอเตือน เพื่อนๆชาวบิ๊กไบค์ทั้งหลาย จงอย่าเลียนแบบนะ มันค่อนข้างอันตรายแก่ชีวิต เพราะผมไปทดสอบมาความเร็ว100 กว่าเชียวดีครับที่ มีความโชคดีมากครับที่อุตส่าห์ประคับประคองรถลงมาได้นะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะระเบิดหรือว่าแตกกระทันหันเอาเมื่อไหร่ แต่โชคดีที่มัน รั่วอย่างรวดเร็วแต่ ประคองรถลงมาได้อย่างปลอดภัยดูสภาพยางกันครับ <coughs> ดูยี่ห้อก่อนนะครับ Pirelli ครับ Diablo Super Corsa นะครับ นี่ครับ สัปดาห์ที่ 22 ปี 08 นะครับ ปีนี้ 2021 13 ปีแล้ว ดูสภาพของยางนอกครับที่ปลิ้นออกมา ดูครับ ดูสภาพรอบๆเส้นครับ นี่คือเส้นใยของมันครับ เสริมใยเหล็กเป็นลวดถัก โหเยอะมากเลยครับ ผมเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ใช้เวลาพิสูจน์นานมากเลย 13 ปี ไม่ง่ายนะครับสำหรับคลิปนี้ โหดร้ายจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆทั้งหลาย ถูกอกถูกใจอย่างไรอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะมีเรื่องราวดีๆ มาให้พวกท่านได้ดู ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ